สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้เปิดหูครึ่งหนึ่ง ได้รับเกียรติจากป้าจิตรสายไหมนะ เป็นนางแบบให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วครับคุณป้า สามเดือน ตั้งแต่โควิดนี่ได้ตัดไหม เป่ายาวไปเลย นะครับ <laughs> นะครับหลังไปตรงเนี้ยนะครับ เราจะตัดปิดหูเอาไว้ทัดก็ได้หรือจะตัดครึ่งหูหรือจะตัด ปิดหูสักปกหูหรือว่าเหลื่อมๆหูมาสักเซนหนึ่งก็แล้วแต่ออกแบบตกลงลูกค้านะแต่นี้ช่างใหญ่จะชวนลูกค้าตัดออกนะครับครึ่งใบหูนะ ก็นะครับ กลางใบหูใช่ไหมแสกเลย นะครับเราก็ตัดลงไปเลย ตัดลงเลย เฉียงเฉียงนิดนึงนะ นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดไป ตัดเชื่อมกับ กลางใบหูเลย เป็นรูปมุมฉากขึ้นนะ นะครับกลมหัวลงครับ ตรงนี้นะครับตัดเลย ตัดขึ้นไปเลย เอามือป้องหูลูกค้าหน่อย บิดบิดหนีคมไกลนิดนึงนะครับ ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหม ตัดทิ้งไปเลย นะครับ ตัด เราตัดฐานก่อนนะ เราตัดฐานทิ้งก่อนครับเราจะได้ ทำงานง่ายขึ้นนะ ตัดฐานทิ้งก่อน เราจำได้นะครับว่าเราตัด ประมาณกลางใบหูนะ เราก็ตัดฐานทิ้งก่อน นะครับหวีมา ตัดลงมาเลย โน่น ตัดฐานเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาหาความยาวข้างหน้า ลูกค้าสั่งว่าขอเสยนะ ก็คือถ้าเราตัดเป็น standard short basic cut ก็เสยได้อยู่แล้วนะครับทรงทวิกกี้ก็ เสยได้อยู่แล้ว ข้างหน้า ข้างหน้าตัดถึงไหนเอาแค่ นี่ครับ พอดีคิ้วก็พอนะ ผมไม่มีนะครับไม่มีก็จะไปตัดเยอะ ไม่งั้นจะไม่มีผมได้ม้วนนะ ตัด ถึงไหนครับดู ตัดถึงนี้จากจากจรไปหาอะไร หางคิ้วตัดเชื่อมขึ้นไป นะครับ ตัดแบบ basic basic นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ง่ายๆนะครับ ไปตัดให้กับคนที่เรารัก ไปตัดให้กับลูกกับหลาน ไปตัดก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในครอบครัวได้นะค่อยๆตัดไปนะ อืม ก็ตรวจดูจรซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับ มันจะตัดเสร็จแล้วเนี่ย โอเคเท่ากันแล้วก็พอ นะครับ มันอยากจะตัดนะครับ ยกขึ้นมาตัด นับสามนิ้วหนึ่งสองสาม ตัดออกเลย เลยสามนิ้วเราตัดออกเลยหนึ่ง สอง สาม ช่อที่สี่โน้มไปข้างหน้านิดนึง ตัดเลยครับ ที่หนึ่งต่อชั้นที่หนึ่งครับ ตัดเลย โอเคไหม โอเคไหม ไปได้อยู่นี่นะครับ โน้มไปทางขวานิดนึงนะครับเล็กน้อย เพื่อจะรักษาความ ทุยนะครับฝั่งนี้ก็โน้ม ดึงหาเข้าหาตัวเองครับใกล้ได้อยู่ข้างบนตัดครับ ตัดครับ ตัด ตัดเลย ตัดเลย ตรงนี้ก็ หวีขึ้นมาเลย แถวที่หนึ่งสองแล้วก็สามมาเนี่ย ของผมนี่ครับ ตัดต่อเลย ชั้นที่สามครับ มองแค่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองชั้นที่สาม ตรงนี้ตัดเลย โอเค ก้มลงครับ ข้างหลังมองให้เป็นแค่สี่แถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แถวที่หนึ่ง โน้มไปด้านขวาเล็กน้อยตัด แถวที่สอง เล็กน้อยตัด แถวที่สาม ตัดเลย ดึงเข้าหาตัวเองตัด นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะทำการแต่งทรงนะ ก็ท้ายทอยนี่ผมตกลงกับลูกค้าว่า จะสั้นขึ้นมาสักอีกนิดนึงนะ ก็โยกครับ ตัด ซิกแซกครับ ท้ายทอยนี่เราก็แต่งแล้วนะแต่ว่าก็ต้องถามลูกค้าก่อน เขาอยากได้สั้นได้ยาวเราไม่รู้อ่ะ เราต้องหาข้อมูลกับลูกค้านะ โอเค แล้วก็ตัด point cutting นี่ก็แต่งนะครับแต่งทรง ตัดเทคนิค point cutting นะ นี่มันดีด แล้วเก็บ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ตัด นิดหน่อยนิดเดียว ลากผมลงมานะ ลากผมลงมาจากใบหูลากลงมา โอเคถ้ายังปิดหูอยู่ก็ใช้ได้ตัดออก ถ้าอยากได้ผมหนาก็แนะนำให้ดัดนะครับ แต่ถ้าผมแห้งเสียก็หยุดพักก่อนพักเส้นผมก่อน มันเป็นแต่งแต่งทรง ตัดแนวตั้งเช็คแนวนอนยกเช็ค ตัดเช็คเลย
ดัดละหนึ่งชั่วโมงก็ดิกนะผมไม่ใช่ว่าดิกเร็วนะ
ใช่ครับ ผมเส้นเล็กอ่อน
โอ้โห
ตัดแนวตั้งกับเช็คแนวนอน ลงมาเลย อือฮึ ดูด้านข้างครับด้านข้างเล็มเดียวนิดเดียว ตรงไหนที่มันชี้ๆออกก็จะเบียบปลายนิดเดียวพอ นะครับ ตัดออกเยอะ ผมบางแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ให้ช่างอู้นะครับเป่าแห้งดูนะครับ ช่างอู้ใดเลย ตอนนี้ช่างอู้ก็ใช้มูสนะครับ โฟม
พักก่อนก็ดีนะ
มูส
นะ
พักก่อนก็ดีนะ
ครับ ในการ
กำลังไอ้นั่นใส่ยารักษาผมอยู่
จะไดผมก่อนไดผมนะ
เออ
เพื่อให้ผมมันแน่นนะครับ
เดี๋ยวสระเสร็จก็เอามุดใส่ จับจับเข้า
ยังพยายามพักไว้ก่อน
เนาะ
เดี๋ยวมันจะยิ่งแย่
เพราะว่า กำลังรักษามันอยู่ด้วย
อันนี้หนูไดเสยขึ้นมาเลยนะ
อ่าได้
อันนี้ก็คือทัดหูนะหนูไดไว้ข้างหลัง
ใช่ ได้ได้
ตอนนี้ช่างอู้ก็เริ่มไดนะครับ เริ่มไดยกโคนนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ที่ไดผมมันไดยังไงนะ ช่างอูจะหมุนแปรงครับให้ ให้เส้นผมเข้าไปอยู่ในแปรงก่อนแล้วค่อยไดครับหมุนหมุนหมุน เอาก้นไดใส่ครับก้นไดจะมีความเย็นนะ ปากไดจะมีความร้อนนะครับ นะครับวิธีการไดก็คือไดแบบทรงเสยทั่วๆไปนะคือไดปลายสะบัดมาด้านหลังนะครับ นะครับ ใครเรียนรู้ให้ให้ได้นะครับโดยเฉพาะทำผมผู้ใหญ่นะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับก็คือ เรียนตัดเรียนซอยนะครับ เรียนสระเรียนไดนะครับเรียนให้มันครบทำให้มันได้นะ เรื่องสีผม ยืดผม ย้อมผมอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรียนที่หลังได้นะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ หลักๆก็คือเราต้องตัดซอยเซตให้ได้นะ นะครับ ตอนนี้ก็
อย่าลืมได้นะ
ช่างอูก็ ได้สะบัดไปด้านหลังนะ นี่เทคนิคนี้ช่างอูต้องไดยกยกโคนนะครับไดย้ำโคน ไดปลายสะบัดนะครับ ไดย้ำโคนไดหมุนปลายนะครับ นะครับ หวีไปด้านหลังแล้วก็ดึงกลับมานะครับยับ ดึงนะครับเพื่อจะย้ำโคนนะครับ สังเกตว่าปากไดจะห่างจาก แปรงประมาณสัก หนึ่งคืบนะครับ ได้ครับ ความยาวดึงลงมาถูองศาเลยครับ ความยาวเท่ากันไหมความยาวด้านข้างเท่าไหม หลังใบหูเท่าไหมนะครับจุดทุยเท่าไหม ประจิตความยาวข้างบนโอเคไหม
อืม
พอดีนะ
ก็สั้นไปนิดไม่เป็นไร
อ๋อสั้นไปนิดนึงใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับ
ตัดไปแล้ว
รอ รอตัวไปแล้ว
<laughs> ตัดไปแล้วก็
นะครับ
ไม่เคยตัดสั้นขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เดี๋ยวมันก็ยาวได้
ดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับมาดู ด้านหลังว่าจะทำยังไง มาดูด้านหลัง มาแต่งทรงดูครับเก็บรายละเอียด เส้นสองเส้นก็ตัดไป นะครับ ตรงนี้หนาไปหน่อยก็ จิบคัตติ้งไปนิดหนึ่ง นะครับ จิบคัตติ้งไปปลายนะครับเนื่องจากผมลูกค้าบางนะ ไม่ต้องไปลงเข้าไปลึกนะครับไม่ต้องไปสับเข้าไปลึกนะ ให้มันกลมกลืนไหนหนาๆตรงนั้นไหนหนาก็ นะครับกรรไกรฟันบนตบฟันล่างขยับไปโป้งเดียว นะครับ แต่งให้เป็นรูปตัวยูนะนะครับ แล้วก็ เสยๆมา เสยๆมา หลังบ้าน ตรงไหนหนาแล้วก็ ลงเทคนิคให้บางครับแต่ลูกค้าผมบางอยู่แล้วก็ ทำเท่าที่ บางได้พอดีพอดี เก็บรายละเอียดนะสเปรย์ไปเลยนะว่า
อืม
สเปรย์ไปเลย วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณป้าจิตรนะครับที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่ สอนตัดผมลง YouTube นะ ก็เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะก็ให้ส่งต่อความรู้นี้ไปถึงเพื่อนรุ่นน้อง ก็ขอให้คุณป้าจิตรนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนะครับแล้วก็รอดพ้นโรคโควิด สิบเก้า นะครับสิบเก้านะ ที่กำลังระบาดอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยเฉพาะ ประเทศไทยนี่ก็ ติดเชื้อเป็นศูนย์นะ มาได้สักถึงเดือนหรือยังไม่รู้ น่าจะเป็นน่าจะเบาแล้วนะ แต่ว่าถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าโรคห่าใช่ไหมป้า
ใช่
โรคห่า
ตอนนี้ บ้านเมืองเราร้อนไม่เหมือนเมืองนอกอากาศมันเย็น
ใช่ไหม อ๋อบ้านเมืองร้อนแล้วเชื้อโรคมันตายไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ต้อง
อ๋อครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ห้ามกาดตก <laughs> เขาบอกว่าห้ามกาดตกนะ
ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน
ใช่ใช่
ทุกคนน่ะ
ทุกคนนะ
เดี๋ยวประมาทเด็ดขาด
ประมาทไปได้ประมาทก็ตายเลย
ใช่
เพราะว่ามันลงปอดใช่ไหมป้าโรคนี้
ใช่ แล้วลูกยิ่งคนแก่นี่ยิ่งต้องระวัง
ยิงเพราะว่าคนแก่นี่อันตรายใช่ไหม
ใช่
ลูกภูมิเขาเรียกภูมิต้านทานมันน้อยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
มันทดถดถอยลงไป
ใช่
ร่างกาย นะครับ แต่งทรงก็หยิบนะครับหยิบให้รอนมันประสานกันให้ผมมันชี้มาประสานกันนะ ตรงไหนที่ไม่สวยก็จับจับมือนะครับจับมือแต่ง แต่งให้ สวยงามให้สุดฝีมือนะ นะครับผมผู้ใหญ่ทรงผู้ใหญ่คนแก่เนี่ย เราก็ทำฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองนะครับก็ ฝึกฝนมานะครับไม่ยากนะครับค่อยๆทำไป ครับทำให้มันสะบัดเอามือจับๆมันก็ไปแล้วเนี่ย นะครับจับๆ เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ส่งต่อความรู้ไปถึงเพื่อนรุ่นน้อง ไปถึงน้องน้องๆที่กำลังหาเทคนิค ในการพัฒนาฝีมือนะครับต่อยอด เอาไปสร้างรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ ดูแลผู้สูงวัยต่อไป นะครับ ก็ฉีด หลับตาไว้นะครับคุณป้าหลับตามา ผมส่วนหน้า ยกขึ้นมา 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 แล้วก็ไดเป่าเป่าเป่าลมร้อนนิดๆเป่าๆนะ ตรงนี้ก็ดึงดึงย้อนมานิดนึง
ใช่
ดึงย้อนมานิดนึงถ้ามันถ้ามัน ลู่ลมหรือว่ามันไปข้างหลังมากเกินไปแล้วก็ดึงกลับมาก็ได้นะ
ถึงว่าทำอย่างนั้นนะช่วยเหลือตัวเองก็ทำอย่างเงี้ย
ค่อยๆดึง ช่วยช่วยคือจัดทรงด้วยตัวเอง
ใช่
ก็วิธีจะดึงนะครับดึงย้อนกลับมาหน่อย
ปิดหน้าผากหน่อย
ครับปิดหน้าผากหน่อยครับให้เป็น
อืม
เพราะว่าพอพอเปิดปั๊บเนี่ยหน้าผากมันกว้างจุดเถิกลึกใช่ไหม
ใช่
บริเวณที่เป็นจุดเถิกดูไม่สวยนะครับ
ดูไม่สวย
ก็ดึงย้อนกลับมาหน่อย
ก็บอกแล้วป้าถ้าถอยหลังสักยี่สิบปีป้าจะมาเรียน ช้าไปต่อย
ช้าไปหน่อย อายุเกินแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วว่า
ช่างใหญ่ไม่รับสอนแล้วนะช่างใหญ่ไล่กลับบ้านอย่างเดียว
อ่า รับสอนก็ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยนะ
อ่า
ลูกหลานก็ห้ามแล้ว
ไม่เกาะลูกแล้วเกาะหลานกินแล้ว
เกาะลูกเกาะหลานกินแล้ว
ลงทุนไปเยอะแล้ว
<laughs> ลงทุนไปเยอะแล้วกับพวกลูกหลานเนี่ยนะ
ใช่
หมดไปรู้หลายล้านแล้ว
<laughs>
กว่าจะจบปริญญาตรีใช่ไหมกว่าจะทำงานกว่าจะ
ใช่ จบเป็นปริญญาตรีหมดละลูกฉันอ่ะสามคนอืมจบ
ครับเก่งทุกคนนะ ทำงานอะไรบ้างครับลูกสามคนเนี่ย
วิศวกรหนึ่ง
ครับ
อ่ารับเหมาก่อสร้างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คนเล็กกินเงินเดือนเขา
มีมีรับราชการไหม
ไม่มีเลยคนเล็กก็
เป็นเอกชนหมดเลย
คนเล็กก็ เป็น เรียกว่าอะไรอะ แคชเชียร์ของญี่ปุ่น
อ๋อครับ
แต่เงินเดือนน้อยน่ะ
ทำงานญี่ปุ่นที่เงินเดือนเป็นแสนไหมเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
เก้าหมื่นเก้าเอง
ไม่ถึง
<laughs> นะครับเคลียร์ ประมาณนี้
ก็โอเคนะก็เซตขึ้นมา
ส่ง ครับ เซตขึ้นมาก็เป็นรูปเป็นทรงหน่อย
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆตัดผมเก่งสวยๆกันทุกคนนะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เอาเทคนิคนี้ไปพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ คุณป้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ อายุมั่นขวัญยืนสักร้อยปีนะ ตอนนี้เจ็ดสิบปีอยู่อีกสาม
สาธุ
สามสิบปีก็นายกน่าจะเปลี่ยนประมาณหกคน
สาธุสาธุ
สวัสดีครับ สาธุสาธุ บ๊ายบาย
สาธุ